ลงน้ำค่ะเอาอีคนพากมึงมาเนี่ยกูให้มึงพากก่อนต้องยอมไปค่ะนไปค่ะขอ้องเฮ้ยรอน้องด้วยนะถ้าจะให้น้องพาก่ะมาลงมาลงมา้ลื่นดมาลื่นมนลื่นมาลืนไมาค่ะมา โอ้ยเหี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 ้ยเฮ้ยโอ๊ยอย่าทำอย่างนี้นะมันน่ากลัวจบแล้วกินเ้าบินก่อนเดี๋ยวไอ่อนถือกล้องไปทีสุดท้ายตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเราอยู่ที่แก่งกระจานเดี๋ยวค่ะตดน้ำรีสอร์ทสตดน้ำรีสอร์ทแก่งกระจานค่ะคนทางยาวคนทางยาวไกลนะจ๊ะอีกไกลมากเลยจ้าไปเลยค่ะคนถือกล้องคนถือกล้องคนถือกล้องไปก่อนไม่ได้ต้องไม่ให้ไปก่อนดิ เ้วจะถ่ายมกล้องหลังไงกัวป่ะกลุ่มซีพูก่อนน่ลาลเ็ดััาอยไปเยมมลิปๆเปไม่พร้อมทุกคนวะไปดิไปเป็นอไกว่อะไรปลึกดิลึกันไปเฮ้ยจับมือกันจับมือกัน ซายังอดเไอ้ก็ตายกูตาย้บกน้องจ้าตายกูตายต้องจอ้ยงะกูไนอพี่นมถ้านูออกความที่จํานูเดี๋ยวตายนะ เออเออเลี้ยวนะเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวแหนูหนูจะห้อยห้อยมันจะไปแล้วนั่นน่ะเดินแล้วเดินแล้วเดี๋ยวใส่ครับเลี้ยวซ้าเด๋ยเลี้ยวเลี้ยวเดี๋ยวมาเดีมาเดีมาหนูจะไม่บังคับทางนะพวกพี่บังคับเอานะแมงตีนผุดยิ่สุดแรงเลยไปเลยจ้ะคุณไหนเดี๋ยวคุณไหนต้องบังคับทางนี่เหละวะค่อยๆเนี้ยอะเอาหูจเดี้ยวทำไมเนี่ย ไม่เห็นว่าอยากกลับคนแก่อยู่เดียวตกครับโอ๊ยพี่หนุขอโทษอันใหญ่กี่ควอนเลยก็เลยไม่กล้ายืนเลถ้าถ้ายืนจะแตกข้างล่างมันจะขึ้นมาลอยไปนั่งสมาธิครับนั่งสมาธิ เอาละนะจะลอยไปแล้วนะคนอยู่ข้างหลังอะนะ